สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับวันนี้มาสรุปผลบั้งไฟบ้านหัวเมืองครับหนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมบั้งที่หนึ่งแสนสิริสองร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สองกระจุกระจะนะครับสองร้อยคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สาม สามอันตรายนะครับสามร้อยหกสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สี่ไกลทองนะครับสองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ห้าเทพอุดรสองร้อยห้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่หกเสียโจนะครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่เจ็ดแก้แดเบิกฟ้านะครับผม สองร้อยแปดสิบคะแนนไม่ฝ่าไม่ผ่านนะครับบั้งที่แปดสอดอสั่งลงนะครับ หายจาวนะครับบั้งที่เก้านครดงบังยุคใหม่สี่ร้อยสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบยันประเทศไทยสามร้อยเก้าสิบคะแนน ผ่านครับบั้งที่สิบเอ็ดน้องเจเจนะครับสองร้อยแปดสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบสามสอไพศาลสามร้อยยี่สิบคะแนนจาวครับบั้งที่สิบสี่โกยคำซีไหสองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบห้าเบนนำชัยหายจาวนะครับบั้งที่สิบหกฮอนฮูกตาโตนะครับสี่ร้อยสามคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเจ็ดกุหลาบขาวครับหนึ่งร้อยสี่สิบคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่สิบแปดแก้แดบวกสีกาตองครับสามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สิบเก้าโชคสมพรสามร้อยสามสิบจาวครับบั้งที่ยี่สิบแอดเทวดาสามร้อยสามสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดลิมเจริญครับสามร้อยหกสิบห้าคะแนน ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสองพายาย่อหนึ่งหกแปด สามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่ยี่สิบสามเทพศิลาหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับ บั้งที่ยี่สิบสี่ฝูงบินโคราชสองร้อยสามสิบคะแนน ผ่าไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบห้าสอแท็กเตอร์สามร้อยเก้าสิบห้าคะแนนผ่านครับบู๊ยแชมป์ พึ่งแชมป์ หมู่บ้านมามันมานะครับแชมป์รถปิกอัพเลยนะครับบั้งที่ยี่สิบหกสอราชวงศ์หนึ่งร้อยสิบห้าคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดสจดูไบ สี่สิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบแปดยูกิ หกสิบเจ็ดคะแนนไม่ผ่านครับบั้งที่ยี่สิบเก้าว่างสันติสุขนะครับสามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้าครับบั้งที่ สามสิบสจไก่นะครับสามร้อยห้าสิบคะแนนผ่านครับบั้งที่สามสิบเอ็ดนครตาลสุมสองร้อยเก้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับผมโว้มือนี้แดงหลายกว่าเขียวนะครับผม ลุงหลอดบ่ได้ไปนะครับมื้อนี้ลุงหลอดพาแฟนไปธุระแล้วก็เข้าป่าเก็บเห็ดเลยนะครับฝนก็ตกเบิดมือเลยนะครับมื้อนี้ก็คิดว่าบ่ได้จุดที่น่าได้จุดได้เสยนะครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีคลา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 